สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะชั่วโมงเร่งด่วนครับผมครับกับแนวทางตัวเลขของพ่อแสวงเด้อครับพี่น้องครับผมครับพอดีพอกับว่างแล้วครับผมบัดนี้ครับมานำเสนอแนวทาง ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับงวดว่หันบ่ได้ตามพอครับผมครับก็นั่นๆกับเขาอยู่ครับพี่น้องบัดนี้ก็เว้นไปงวดหนึ่งครับพอว่าว่าง ครับ งวดนี้มาแล้วครับพี่น้องเนาะสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสิบเจ็ด ลาวพัฒนาพ่อแสวงครับผม เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อแสวงครับนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณพอเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข กับพ่อแสวงกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ ครับ มาต่อเลยพ่อบาทนี้ครับผม ชั่วโมงเร่งด่วน เล่า ครับว่างหันบ่ได้ตามแล้วพ่อเสียดาย
มากับต้นหนึ่งนี่แหละ
เด่นกับมาอยู่คือเก่านะพ่อ
ว่ากันหนึ่งกับสาม
ครับผม
เดี๋ยวไป บริซื้อหนึ่งเก้าซื้อหนึ่งแปดไว้ซื้อแล้วลบชิมเลย
โอ้ครับอ๋อ
ไอ้หนึ่งตัวเดียวงวดว่ากัน
เด่นหนึ่งนะพ่อ
เออเดือนหนึ่งมัน
ครับ
วันนี้สองสามสี่
งวดนี้เด่นสองสามสี่
เน้น เน้นสองกับสี่
สองกับสี่ครับผม
ตัวประกบ
ประกบ
ตัวประกบกัน เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ
เป็นหกชุด
ครับพ่อ ประกบ
นี่ไหนอยู่ แต่เลขมันมันซ้อนกัน แค่หนึ่งเก้าสี่ สนิท
หนึ่งเก้าสี่
หนึ่งเก้าสี่สองสนิทเลขซ้อนกันอยู่ศูนย์หนึ่งเก้าสี่สองสนิท
สิเป็นวินก็ได้ที่พ่อ
เออ ที่จริงแต่ว่าตัดออกไปเลย
ศูนย์ ครับ
ตีเม็ดเดียว
สี่เม็ดเดียว
เออ
จับคู่นะพ่อ
แล้วกูก็สี่เก้า
สี่เก้า สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
ครับผม
สี่สี่
สี่สี่
ขันสองมาคือสองเก้าตัวเดียว
สองเก้าตัวเดียว
มีแค่นั้น
สี่หนึ่งบ่แม่นบ่ครับผม
งวดนี้ หนึ่งมันดับบนอยู่
อ๋อ
ว่ามาลางอาจจะมาได้โอ้โหกัน
ครับ เอาเลขพอดับนี่คือดับ ดับบนหนึ่งนะผม
ติดหน่วยบนเออ เพราะว่าเก้าก็ติดได้ไม่น้อยจนส้นเด่นนะเก้า
ครับผม
มีอีกสูตรหนึ่งอยู่เห็นว่าสูตรหนึ่งกับเจ็ดอ่ะ
แม่นครับ
ว่าหันมันว่าหันได้ศูนย์กับหาหารมาลาง
อ๋อ
มันมีสองสูตร
คนนี้หนึ่งที่ครับพ่อ
วันนี้หนึ่ง ตอนโทรบอกอยู่ด้วยไปยัง
ครับ ขาโจ ขา
ไอ้
ผู้ใหญ่เห็นบ่ครับผม อ๋อครับ
แล้วโทรมาถามเลขดับอยู่
ครับผม
กับเลขเด่น
ดับดับบนหนึ่ง
ขันจับก็ได้หกชุดละลองจับเบิ้งแล้วก็ตัดออก
บัด หกชุด
อ่านมันบอกนี่เออจับเบิ้งรถ
หกชุดจังไดวะ หมายถึงว่า
เก้าศูนย์หนึ่งเด้เก้าศูนย์หนึ่งเอาไปจับที่ละ
เอาเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง
เออเอาสองเก้าสองหนึ่งสองศูนย์น่ะ
สองเก้าสองหนึ่งสองศูนย์
เออสี่เก้า
สี่เก้า
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับผม
เน้นสี่ตัวเดียว
ครับ เน้นสี่ตัวเดียว
วิ่งรถสี่ เพราะมันส้นหลายอยู่
ครับ เน้นหลักสี่
เป็นหลักสี่
สี่นี่มาแห้งเด้อครับพี่น้องสี่มาแรงของพอนี่
เป็นสี่หลุดก็คือมาสองหลุด
ครับ
แค่นั้น
ชนเด่นหลายนะพ่อ
เออสี่มัน สี่มันเลขมันนั่นอยู่
มันจัดก็จะจัดติดสี่นี่ที่พอสี่เก้าเนาะ
เป็นสามชุดนี่ละมือนี่
สี่เก้า
สี่สี่ สี่สี่สี่เก้า
สี่ สี่สี่สี่เก้า
เออ
ครับ
สี่ศูนย์กันสี่ศูนย์น้ำสี่ศูนย์สี่ศูนย์น้ำอยู่
เนี่ย อืมเพราะวันหนึ่งมันติดดับ
เออหนึ่งมันติดดับ
ถ้ามักก็เอาครับพี่น้องเนาะ
เลขไหล สี่หนึ่งเก้าเด้อ
นี่ไหลดีแล้วว่าพอวันนี้
โอ้ยมายี่สิบกว่างวดแล้ว เห็นงวดลงหันไหลกันเนี่ยหนึ่งสี่เก้าสามตัวเลย
ครับ เลขไหล
แล้วศูนย์หนึ่งมันไหล ศูนย์หนึ่งมันไหลหนึ่งศูนย์หนึ่งมันมันไหลเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย แล้วศูนย์หนึ่งมันไหลหนึ่งสี่เก้านี่ คือกันไหลมาคือกัน
โอ้ครับ
สังเกตลูกเบียง
สี่หนึ่งเก้า
เลยเล่นติดเล่นติดไว้ตัวนี้นะเก้าไว้น้ำนะ
ครับ
เออเรียนซะอยู่แล้วบ่เรียนหลายหรอก
ครับพ่อ
เออคันมากก็สองมักจังก็เอารถสองศูนย์สองหนึ่งสองสองศูนย์สี่ศูนย์มีแค่นั้นล่ะก็มันสิไม่เหลือ
ครับ เด่นสองกับสี่ดีครับ เอาเดี๋ยวจะฝากลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับพ่อ ครับ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อ อันแสวงหลายๆเด้อครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะชั่วโมงเร่งด่วนครับ งวดนี้ครับ เด่น เด่นชนที่สุดครับพี่น้องเนาะสูตรของพ่อคือ ได้สอง สองกับสี่นะครับพี่น้องสองกับสี่ครับแต่ว่าสามตัวก็จะเป็นสอง สาม สี่ครับพี่น้องเนาะตัวเด่น สอง สาม สี่ ชนเด่นครับพี่น้องเนาะคือสี่ครับ บัดนี้ เลขดับบนคือหนึ่งเด้อครับพี่น้องดับบนคือหนึ่งครับแต่ว่าก็ มักก็เอาครับพี่น้องเนาะมักกะจัดครับผมดับบนคือหนึ่ง สำหรับเลขตัวประกบ เก้าศูนย์หนึ่งครับผมเก้าศูนย์หนึ่งประกบ สองกับสี่นี่แหละครับพี่น้อง ประกบก็จะได้ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งครับอีกตัวหนึ่งคือกันเบิ่นสี่สี่ครับพี่น้องเนาะ สองเก้า สองหนึ่ง สองศูนย์ครับผม สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งครับ นี่ชุดเต็มครับพี่น้องแต่ว่าส่วนตัวพอละมักหลักสี่แล้วครับพี่น้องก็คือสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สี่ครับผม กันสี่หนึ่งไว้อีกตัวหนึ่งครับผมครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นสำรองครับผมเพราะว่าไปติดดับพออยู่ครับ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่สี่ตัวเน้นครับ แล้วก็มาที่เลข เลขไหลได้ครับพี่น้องเลขต้องติดทุกงวด สี่หนึ่งเก้าครับผมครับสี่หนึ่งเก้าก็เดินดีขึ้นกันครับพี่น้องเนาะเลขไหลตัวนี้ ครับลองไปจับกับเลขเด่นเบิ่งสี่หนึ่งเก้าครับ เอา ครับสรุปรวมๆของพอแสวงคือเด่นสี่เด้อครับพี่น้องงวดนี้เด่นสี่ครับผม ครับถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ